สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องไม้สวยงามคุณแหม่มที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้จะพา ชมโชคเก้าชั้นค่ะ โชคเก้าชั้นไม้ สีม่วงที่เป็นเชื้อม่วงนะคะ เดี๋ยวไปชมด้วยกันนะคะอันนี้จะเป็นแม่พันธุ์ของเรานะคะ แม่พันธุ์ของสวนเรา สวยไหมคะ FC ขา สวยมากๆเลยค่ะ ต้นแม่พันธุ์ 9,000 8,000 9 อะไรพวกนี้ค่ะ ราคา แต่เดี๋ยวไปดูราคาเบาๆกัน ไซส์แม่พันธุ์เราก็มีแบ่งปันนะคะ แม่พันธุ์เรามีแบ่งปัน สวยมากเลยนะคะ แม่พันธุ์ ใครที่แบบงบได้งบถึงแล้วก็ข้ามขั้นตอนซื้อเวลาก็จัดแม่พันธุ์ได้เลย อันนั้นจะเป็น พุทธรักษาด่าง อู้สวยจังเลยค่ะ เขาได้น้ำเนาะ แตกใหม่สวยมากเลย พุทธรักษาด่าง โอเคค่ะ ไปดู ไม้สี ม่วงกัน ไม้สีม่วงกัน พวกนี้ก็มีเชื้อม่วงนะคะ เดี๋ยวก็นำเสนอไปสัก 4-5 กระถางกันแล้วกัน คลิปจะได้ไม่ยาวมากมายนะคะ เดี๋ยวเดินไป ยังไม่ถึงที่วาง นี่ก็สวยดีเนาะ ทรงดีจังเลยอะ่ะ เป็นแบบดราก้อนนะเนี่ย เป็นลูกผสมดราก้อน ก้านสวย นะคะ เดี๋ยวจะมาทำราคานำเสนอกันในคลิปหน้า ฝนตกนะคะ ได้ฝนได้อากาศดี อากาศแบบชื้นๆหน่อย อู้โชคเก้าชั้นสวยค่ะ โชคเก้าชั้นสวยมากๆนะคะ เพราะว่าอากาศดีอากาศแบบว่าเย็นๆ คอยดูหน้าหนาวกันนะคะ คอยดูหน้าหนาวกัน โชคของเราจะสวยขนาดไหน <laughs> เดี๋ยวมาอวดหน้าหนาวกัน แล้วใครที่มีโชคเก้าชั้นที่บ้านก็ชมพร้อมกันกับหน้าหนาว ต้นนี้ 2,000 บาทนะคะ ต้นนี้ ไหนๆก็ส่องแล้วก็บอกราคากันไปเลย 2,000 บาท มันสวยมากเลย ดูสิคะ ใหญ่เดี๋ยวจะ อีกสักแบบ2 อาทิตย์ก็ราคาก็จะต้องปรับขึ้นมาแล้วนะคะ เพราะว่าน้องสวยขึ้นใบยอดใบใหม่อะไรสวยขึ้นหมดเลย ตอนแรกๆอันนี้ด่างฮาฟด่างไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ด่างฮาฟ พอใบรองยอดแล้วก็ใบยอดมาด่างแบบสุดจริงนะคะ 2,000 บาทราคานี้เอาไปได้เลย แล้วก็คลิปนี้แล้วก็อันนี้อีก 1,350 บาทเห็นไหมคะ รอใบมาอีกใบหนึ่ง ใบแตกมาอีกใบหนึ่งราคาก็เกินนี้แล้วนะคะ เอามาค่ะ มาชมไม้สีม่วงกันดีกว่า เปิดกันที่ต้นแรกกันเลย ไม้ม่วงนะคะไม้ม่วง ม่วงแบบนี้เลยนะคะ ชมพูม่วง ทรงคอมแพคนะคะคอมแพค เตี้ยๆสั้นๆเปลี่ยนกระถางให้แล้วกระถางละกระถาง12นิ้วนะคะ12นิ้ว ก็มีแต่สวยขึ้นตลอดไปค่ะ ไม้แบบนี้ ใบใหม่มายอดใหม่มาก็สวยขึ้นไอ้ยะ ยังแอบมีดอกแล้วเหรอเนี่ย ตลกจังเลยสงสัยอายุเยอะแล้วล่ะ คอมแพคมากเลยนะคะต้นนี้คอมแพคมากๆเลย คอมแพคสุดๆเลยแล้วก็ใบ ไม่ได้แบบว่าใหญ่มากนะคะ สวยอยู่นะต้นนี้ 1,500 บาทค่ะ 1,500 บาทสำหรับไม้ม่วงชมพูม่วง compact form นะคะต่อไปค่ะ ต้นที่2ของไม้ม่วง นี่ใบล่างแบบนี้นะคะใบรองๆมาก็เป็นแบบนี้นะคะม่วงเข้า แล้วก็ม่วงก็เข้านะคะสี เขามีเม็ดสีของสีม่วงค่ะมีเม็ดสีของสีม่วงพอถึงแบบว่า พอได้เวลาจริงๆอ่ะก็สีเขาก็จะแบบเข้มก็จะออก สีม่วงก็จะออกนะคะ ถ้าไม้ที่แบบว่าไม่มีเม็ดสีอ่ะ มันไม่มีแบบว่า ความเป็นเม็ดสีอยู่ในใบอ่ะเลี้ยงยังไงมันก็จะแบบไม่ได้สีแต่ถ้าเราซื้อไม้เราดูไม้เขาจะมีเม็ดสีประมาณอย่างนี้ค่ะอนาคตก็ได้สีอยู่นะคะโตขึ้นสีแต่ไม้ที่แบบว่ายังไง ให้เปรียบเทียบ เนี่ยแบบอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ก็มันเป็นเม็ดสีเนี่ยไหมคะ ตอนแรกๆเลยนะไม้พวกนี้แบบว่าไม่มีสีไม่มีอะไรเลยนะธรรมดาหมดเลยทีนี้เขาจะแบบพอใบนี้มาเม็ดสีเริ่มมาเม็ดสีม่วงเริ่มมาแล้วก็จะใบยอดมาก็ด่างมาแล้วทีนี้ความเป็นม่วงก็จะมาไม้พวกเนี้ย เขามีเชื้อนะคะต่อไปกระถางที่2นะคะต้นนี้นะคะ10นิ้วค่ะ10นิ้วอยู่ที่ 1,500 บาทค่ะ ดูใบยอดของเขาค่ะ สวยมากนะคะสวยมากๆใบยอด แล้วก็รองยอดเห็นไหมคะดูสี กระดูกก็โอเคชัดเจนเม็ดสีกระจายเต็มทั้งใบเลยนะคะสำหรับใบรองยอดใบนี้ ไม่ต้องห่วงเลยหายห่วงเลย อันนี้เม็ดสีมารองของรองยอดอีกทีหนึ่งนี่ก็จะเม็ดสีมันอาจจะไม่ได้เยอะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ใบยอดเนี่ยหายห่วงเลย 1,500 บาทราคาแค่นี้คือแบบ โอ้เบาหวิวมากนะคะซื้อได้เลย ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดนานไม้ฟอร์มดีฟอร์มสวยโตแล้วนะคะ 1,500 บาทกับ1อันนี้ก็ 1,500 บาทเช่นกันนี่ compact form นะคะเป็นไม้ compact ต่อไปนะคะต้นที่3กระถางที่3ที่นำเสนอในวันนี้ ต้นนี้ ฉีดน้ำเมื่อตะกี้ ต้นนี้คือเม็ดสีมาแบบ สุดยอดมากแล้วก็ม่วงออกดำๆด้วยนะใบดำน่ะเป็นม่วงดำสีมันไม่ได้แบบสีใบอ่ะไม่ได้แบบว่า เงาเงาด้านไม่ได้แบบว่าด้านๆนะคะอันนี้แบบว่าใบเขาเงามัน เงามันแล้วก็ม่วงเข้มมากๆนะคะม่วงเข้มมากๆแบบนี้เลย มียอดอย่างที่เห็นนี่ถ้า นับก็น่าจะประมาณ3ยอด4ยอดนะคะ FC ขาน่าจะ4ยอดค่ะ คือไป ยกยอดได้นะคะไป อะไรนะ ไปแยกนะคะไปแยกหนอไม่ใช่ยอดยอดอะไรมันจะเยอะ 3-4 ยอดขนาดนั้นพูดผิด <laughs> พูดผิดพูดแล้วพูดผิดอีก อ้าวมีหน่อนะคะมีหน่อ 4-5 หน่อเลยแม่ค้านับได้ไม่เยอะ ไม่หมดจริงๆ เพราะว่ามันกองรวมกันอายุอัญะเต็มไปหมดเลยมันนับไม่ได้นะคะ ไอ้ยะดูใบล่างของเขานี่ มันไม่ใช่ใบเสียใบตายใบเบิร์นนะคะมันสีของเขาค่ะ สีของเขาเลย สวยจัง นี่ก็ม่วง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 จริงๆเอาเปิดราคากันเลย 2,500 บาทนะคะต้นนี้เปิดราคาเลย 2,500 บาทเอาไปนะคะเราจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนเราจะได้ไม่ต้องแยกหน่อนะคะให้ FC เอาไปแยกหน่อเอาเองนะคะไปแยกหน่อเอาเอง ดูความเป็นแบบสีของเขา5 หน่อ 2,500 บาทอะ ได้ต้นละ500 บาทเองและหนำซ้ำยังเหลือหัวยอดของเขาอีกนะ มันคุ้มมากๆเลยสำหรับต้นนี้ 2,500 บาทนะคะพร้อมส่ง ดูความเป็นชมพูสิคะ ชมพูมากแล้วใบก็เงามันมากๆเลย อันนี้ สีโอเคมากเลยสำหรับต้นนี้นะคะ ก้าน ก็ม่วงสุดๆเลย คือเขาจะเป็นก้านยาวเพราะว่ามันแย่งกันนะคะมันแย่งกันถ้าแยกต้นออกมาเป็นแบบต้นหนึ่งต้นหนึ่งต้นมันก็คงจะไม่ยาวอะไรชะลูดขนาดนี้สำหรับก้านเขานะคะแต่จริงๆก็คือเป็นทรงก้านยาวหน่อยหนึ่งละมันไม่ใช่ทรง compact form แต่มันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะคะสำหรับทรงก้านยาวมันก็จะเป็นทรงก้านยาวประมาณเนี้ย เนี่ยค่ะไม่ได้น่าเกลียดถ้าต้นใหญ่ฟอร์มใหญ่ขึ้นมาก็ไม้มันก็จะทรงก็จะสวยอ่ะ 2,500 บาทนะคะเม็ดสี สุดยอดมากนะคะ ด่วนเลยนะคะต้นนี้ไปเลยใครเจอคลิปนี้แล้วก็อยากจะเก็บโชคเก้าชั้นเอาไปได้เลย ต้นต่อไปต้นนี้นะคะ ใบยอดมันด่างมาน้อยจังเลยแต่ก็ด่างนะคะ ด่าง ไม่อยากจะจับเขามากมันจะช้ำ นี่ด่างตรงนี้แล้วก็ด่างตรงเนี้ยค่ะก้านใบ ความเป็นสีชมพูก็ชมพูม่วงอ่ะเป็นสีม่วงอย่างที่เห็นเพราะว่าคลิปนี้จะนำเสนอไม้ม่วงสักสี่กระถาง ก็ 1,500 อ่ะ3กระถางนะคะเป็นไซส์ใหญ่แบบนี้นะคะต้นนี้จาก 1,700 นะคะก็เอาไป 1,500 เท่ากับ2ต้นนั้นก็แล้วกัน 1,500 บาทนะคะไม้ในกระถาง12นิ้วนะคะ12นิ้วเป็นไม้ม่วงนะคะ4กระถางนี้เป็นไม้ม่วงม่วงเข้มม่วงจัดม่วงดีทั้งนั้นเลยนะคะ มีอยู่3กระถางนี่คือ 1,500 บาทกระถางที่1 2,500 บาทกระถางนี้นะคะมีหน่อ5หน่อแล้วก็ 1,500 บาทนะคะแล้วก็ 1,500 บาทค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตร่ำลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ค้าด้วยนะคะขอบพระคุณทุกการรับชมค่ะสวัสดีค่ะ